น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ พริกแกงเดือดได้ที่เราก็ใส่ปลาข้างเหลืองลงไปนะครับ โอ้โห เราจะมาแกงเผ็ดปลาข้างเหลืองครับ แหม วันนี้เล่นอาหารทะเลแล้วครับ นี่ปรุงรสเลยครับ ใส่เกลือลงไป ตามใจชอบนะครับวันนี้ แกงปลาข้างเหลืองวันนี้ โอ้โห เล่นอาหารทะเล นี่รสดีลงไป ตามด้วยน้ำปลาลงไปนิดหน่อย แล้วแต่ชอบนะครับ นี่ เยี่ยมแน่เลย แกงเผ็ดปลาข้างเหลือง โอ้โห คล้ายๆปลาทูนะผมว่านะ ผมก็ลองกินครั้งแรกนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆมีวิธีสูตรไหนก็บอกด้วยกันนะครับ นี่ โอ้ หอมเลยครับ แกงป่าพริกแกงเผ็ดบ้านเรานครสวรรค์นี่นะครับ สูตรบ้านเขาช่างฟุบนะครับ ผมใส่เลยครับ สุกได้ที่แล้วครับผม เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ นี่ แกงเผ็ดปลาข้างเหลืองนะครับ สูตรบ้านเขาช่างฟุบนะครับ โอ้ ปลาทะเลแต่เรามาสูตรแกงภาคกลางของเราครับ ผมว่าอร่อยดีนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห เป็นไง สุกง่ายด้วยนะครับ คล้ายปลาทู นี่สูตรเราก็ไม่มีอะไรมาก เพิ่มความเผ็ดตามด้วยพริกไทยผงนะครับ โอ้โห นี่ชิมเลยนะครับเพื่อนๆ แกงเผ็ดปลาข้างเหลือง สูตรบ้านเขาช่างฟุบของผมนะครับ อื้อหือ ทีเดียวเลยสุดยอดเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันนะครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ โอ้ เดือดดีจังนะครับ ตัวจะเหมือนปลาทูนะครับ แกงเผ็ดปลาข้างเหลืองครับ สุดยอดแจ๋ว ชิมอีกที อื้อหือ ทีเดียวเลย แกงเผ็ดปลาข้างเหลืองสุดยอดแจ๋ว ตัวใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ น่ากินไหมครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับผม เพื่อนๆ สุดยอด